สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วเนาะวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดกดหัวใจนะคะหรือกดถูกใจนะคะโพสต์นะในทวิตเตอร์นะคะด้วยเว็บไซต์ KM-Social จะทำยังไงนั้นเรามาก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะเข้ามาใน Google นะคะพิมพ์ค้นหาคำว่า KM-Social ตามนี้ได้เลยนะ แล้วก็เลือกเว็บแรกไปเลยนะคะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้เนาะและเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยเนาะเมื่อทุกคนเข้ามาแล้วก็จะอยู่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลยนะคะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดถูกใจนะคะ หรือยอดไลค์นะคะในโพสต์ของทวิตเตอร์เนาะก็เลือกไปที่หมวดหมู่ได้เลยนะคะเลื่อนหาเป็นทวิตเตอร์ได้เลยนะ ก็จะเป็นเพิ่มถูกใจนะคะ จะมีแบบรับประกันและไม่รับประกันเนาะเราใช้แบบรับประกันนะคะเลือกบริการที่เราต้องการได้เลยนะ เราเลือกเป็น 1704 นะคะ นี่บริการนี้เลยเมื่อเลือกทุกอย่างครบหมดแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะกลับไป copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดได้เลยนะคะ ก็ copy ลิงก์ข้างบนนี้ได้เลยนะคะ นำลิงก์มาวาง จากนั้นนะคะให้ทุกคนนะคะเลือกจำนวนที่เราต้องการเนาะเราเป็นยอดขั้นต่ำก็คือ 100 นะคะ เวลาเฉลี่ยของเราก็คือ นี่เลยค่ะ 5 นาทีค่าใช้จ่าย 28 บาทนะ จากนั้นให้กดส่งนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วเนาะก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะหลังจากที่เรารอมาประมาณ 2-3 นาทีนะคะ ตอนนี้เนาะยอดเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น 98 ใจเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลย